จะขอ
เนี่ยเดี๋ยวก่อน
ฮะ
พักเลยถ้าร้องอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขาคอมเมนต์กระจายเลย
คอมเมนต์ว่า
ริทปากช่องแล้วคนติดตามเยอะจะร้องอะไรดูหน้าดูหลังต้องเดี๋ยวก็ตำหนิเอา
ทำไมอ่ะ
ขึ้นมาก็จะขอแล้วก็จะหาว่าพวกเราเป็นหมอขี้ขอเข้า
ไม่ได้ขอเงินขอทองพี่จ๋าขอเล่าเรื่องขอเป็นตัวแทนของคุณแม่
อ๋อไม่ได้ขอเงินขอทอง พวกเราเป็นหมอก็ร้องไปตามตำรา
โอ้แต่เมื่อวานไปทำกรุงเทพนะพี่นะ
กรุงเทพเป็นยังไง
คนกรุงเทพนี่นะพอร้องจะขอจะขอน้องก็คนซื่อเนาะพี่เนาะ
น้ำใจคนเมียง
เดี๋ยวเขาก็เอาแบงค์ร้อยมาให้แบงค์500มาหยอด
โอ้ใจ
ใจคนที่นี่เขา
คนกรุงเทพปะเนาะ
คนที่นี่เขา
พอร้องพอจันจิราร้องจะขอปั๊บคนนั้นควักแบงค์500คนนั้นควักแบงค์100แบงค์20เดินกันให้ไขว่หมด
แต่
ไม่ค่อยเป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนคนบ้านนี้นั่งกันพระเพียบเรียบแต่
คนบ้านนี้เขาก็ใจดีพี่จ๋า
แต่อย่างนี้
โอ้ใจดีแต่ว่าใจยังใจเย็นเย็น
เย็นเข้าไว้ก่อนอย่าเพิ่งลุกแม่ยังมีหลายรอบ
อ่ะร้องแล้วนะ
ไม่ต้องกลัวเขาแตกแบงค์มาไว้
สงสัยคนพ่อเขาไม่แตกแบงค์มาหรือเปล่า
โอ้ยพ่อเขาใจดีพ่อเรืองเดชเนี่ย คนที่ลงท้ายด้วยเดชนี่ไม่ธรรมดาก็ดูธีรเดชเนี่ยธรรมดามาเลย
เด็ดเหมือนกันนะ ธีรเดชไม่ธรรมดา
แต่พอเดชเขาใหญ่กว่าเขาเรืองเดชเรามันธีรเดช พ่อเรืองเดชเนี่ยชื่อเขาบอกแล้วเรืองเดชเรืองอำนาจ เอาเฮ้ยแหล่เฮ้ยเดี๋ยวเขาว่าเอา
จะขอ เกริ่นกล่าวน้องเรื่องราวมาร้องเรื่องการแพ้ท้องพนาฟังนา จะกล่าวเป็นกลอนถึงเรื่องบิดอนมารดาได้ฟังวาจา แล้วจงเข้าใจ แม่เป็นคนเก่งร่างกายแข็งแกร่งพละเรี่ยวแรงน้องแม่มีเหลือหลายการงานไม่เกี่ยงสู้ทั้งใจกายลำบากอย่างไรน้องแม่ไม่โบกมือลา พูดจานุ่มนวลฟังแล้วสนองส่งเสียงไพเราะแม่พูดเพราะหนักหนาแม่ช่างงดงามและดุจดังช้างมีงา ได้ฟังวาจา โอ้โหจะถึงไหมเนี่ย
ใจเย็นนะพ่อ
วาจา แล้วน่าชื่นใจ อาหารการกิน
ขอบพระคุณนะครับ
เหมาะสมอาหารการกินรวมสิ้นเหมาะสมจะเปรี้ยวจะขมจะหวานทานได้กินได้ไม่ยากไม่มากไม่ไม้ จะอยู่ที่ใดนะนออะไร ก็ดี แต่พอแพ้ท้อง นี่จะแพ้แล้วนะ
จะแพ้แล้วเหรอ
นี่จะเริ่มมีอาการแล้ว
เอาลองเล่าให้เขาฟังสิ
แต่พอแพ้ท้องแม่ต้องทนทุกข์จะนั่งจะลุกไม่เคยเร็วรีเร็วแรงมากมายแต่กลับไม่มีจิตใจเคยดี กลับต้องอาดูลเคลื่อนเหีย จากอะไรนะ จากหินบ้านเช่า
จ่าหิน
จากหิน
จ่าหินบ้านเช่าโอ้ ใจไม่ใช่หินนะเนี่ยนะสุดยอดขอให้รวยๆนะครับจ่าหินบ้านเช่านะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับรวยๆจ่าหินจ่าหิน
จ๋าขอบพระคุณค่ะ มา พอรู้ว่าแพ้ท้องปุ๊บมาเลย อาจารย์ อาจารย์
ครับ
แต่พอแพ้ท้องแต่พอแพ้ท้องแม่ต้องทนทุกข์จะนั่งจะลุกไม่เคยเร็วรีเร็วแรงมากมายแต่กลับไม่มีจิตใจเคยดี
เฮ้เฮ้
กลับต้องอาดูลเคลื่อนเหียนเวียนหัวแม่ตามัวหน้ามืดผิวพรรณก็จืดความสวยสิ้นสูญอารมณ์รุ่มร้อนขี้งอนงานงุนเนจิตใจว้าวุ่นแม่พูดจาโวยวายอาหารที่มีน้องแม่กลับไม่เคยมองอาหารที่มีโอ้โหจะถึงไหมนะ อาหารที่มีน้องแม่กลับไม่เคยมองของอยากจะลองไม่หายากเลย
โอ้แบงค์ 20ไม่พอควักแบงค์500มา2ใบ โอ้ขอบพระคุณฮะ เอารวมกันก็ได้ครับแต่จริงๆก็ต้องใส่2ใบถูกแล้วเวลามันแบ่งกันมันลงตัว ฮะ
มันแบ่งกันไม่ได้สิพ่อจะฉีกแบ่งกันยังไงอะ แหมถือมา2 ใบแล้วอะ
โอ้ยขอบพระคุณนะครับ
ขอบ
โอ้ยขอบพระคุณเนาะ
โอ้โหขอบพระคุณค่ะอันนี้ อ๋อ
ถนอมทรัพย์
จ้ะ
เพิ่มกลาง ขอเพิ่มกลาง อ๋อครับผม กิจ
เก่งปากช่อง
เด็กปากช่องโอ้ ขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณครับ อ๋อครับครับครับขอบพระคุณครับ
อาหารที่มีน้องแม่กลับไม่เคยมองอาหารที่มีน้องแม่กลับไม่เคยมองของอยากจะลองไม่หายากเหลือหลายถ้าไม่ได้กินนะอยากแทบจะวางวายต้องกินนะให้ได้จิตใจก็ดีทุเรียนเมืองนนท์นะต้องผลโตโต ทุเรี ยนเมืองนนท์ที่ผลโตโตไม่อยากกินส้มโม นครชัยศรี ทั้งส้มบางมด ที่รสหวานดี อยากกินเต็มที่ แม่อยากรับทานแม่นึกเปรี้ยวปากโอ้ยว่าอยากกินแบงแน่แม่นึกเปรี้ยวปากโอ้ยว่าอยากกินแบงแล้วใบเขียวเขียวแดงแดงและฉันก็ยอมมาดัน คุณพี่นะมีไหม นั่งอยู่ใกล้ๆนั้นนั้นมีบ้างไหมให้รีบเอามาใส่พานนึกว่าสงสารโปรดจงเห็นใจ
โอมาเถิดนะก็ได้แม่มาโอมาเถิดนะก็ได้แม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่คนไหนท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว จันจีลารองอยู่ตรงหน้าละพี่จ้าพี่จ้าแค่มีน้ำใจ
จากพี่สาว พี่สาวหน้ามาแล้วส่งเสียงเจือยแจวมอบให้สองใบ
พี่สาวหน้าเข้ามาไม่น้อยเอามา200ผมขอบใจ พี่รักพี่พัดใช่ไหมจ๊ะ อ๋อพี่สาว อ๋อ คุณพี่สมรเขาน้ำใจดีควักมาตะกี้ให้ตั้งสองใบพี่ละพี่พัดฟังชัดไม่หนอ ได้ยินอย่าลังรอควักมาอีกสองใบ พี่รักพี่พัด ว่าพี่จะได้ยินลุกมาละเถิดหนาไวไว โอมาเถิดนะก็ได้แม่มาโอมาเถิดนะก็ได้แม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่ คนไหนถ้านึกสนุกลุกขึ้นขยับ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  มาไวไว พี่รักพี่พัดอยู่ในเรานา ได้ยินลุกมา เสียเถิดไวไว
ไม่อยู่
พี่รักพี่พัดนี่เขาไม่อยู่บอกพี่ทวัชชัยคงรู้มาไวไว พี่ทวัชชัยจ๋า
อ๋อ
แกก็เมียแกวันนี้ต้องแยกกระเป๋าสตังค์กันนะ คนนี้เป็นพี่เขย
จ้า
เป็นพี่เขยของนา
พี่เคยแล้วเขาก็อยู่ตรงนี้
พี่
เขาน้ำใจดีและให้มาอีกสองใบ
ขอบพระคุณนะครับ มาแล้วไม่มัวสับสนบอกพ่อสายชนมาอีกสัก2 ใบ พ่อจ๋า ว่าพ่อจ๋าได้ยินลุกมาละเถิดหนาไวไว
อีกคนไม่รอช้าละพ่อเรื่องเดชละจ๊ะ มี อีกใบ
พอเรื่องเดชน้ำใจดีนั้นลุกมาลอยพี่ถ้ามีน้ำใจ
พอเรื่องเดชเขากำลังลุกมาอยากจะเห็นนั่นนะแบงค์เขาใบใหญ่ๆ
พอเรื่องเดชอยากเห็นลาจันจีลาบอกว่าอยากเห็นแบงค์เทาใบใหญ่ๆแบงค์เทาแล้วเขาก็ให้ไม่น้อยงั้นเอาไป200เถิดไม่เป็นไร อีกคนละไปช่วยสะกิดงั้นไปบอกยายสำลิดลุกมาไวๆยายสำลิดลุกมาไม่ได้แน่ งั้นบอกคุณแม่ แทนก็ได้ ว่าขอบคุณและขอบใจจริงนะให้รางวัลมาคนละหลายใบ คนที่แพ้ท้องเขากินเพราะอยากคนที่แพ้ปากไม่รู้ไม่ชี้คนที่แพ้ใจละกินได้กินดี ไอ้ของที่มี ไม่อยากจะกินนี่แม่อุ้มท้องประคองสีละแม่อุ้มท้องประคองสีตั้งแต่วันที่หนึ่ง ในนาพีถึงเดือนเก้านี้มีหลายอาการพอได้1 เดือนแล้วว่าเรือนก็ขาดแม่นุชชนาดกระแสตันละพอได้2 เดือนว่าเคลื่อนพ้นผ่าน3 เดือนเท่านั้น นี่แม่ก็แพ้ หน้า พี่3 เดือนแม่ก็แย่ ทรมานจันจิลาเอ้ย
นี่อาการคนแพ้ท้องพี่จ๋า
มันให้หงุดหงิดงุนงานไปเสียทั้งสิ้น
ตามที่เล่าเหตุการณ์ไปเมื่อสักครู่
3 เดือนผ่านไปแล้ว
จ้า
ทีนี้จะมาหยิบยกในเดือนที่4ที่แม่อุ้มท้อง
ค่ะ
เดือนที่4จะเป็นยังไงฟังกันเลยจ้า ย่างก้าวเข้าเดือนที่สี่แม่ดีทุกทรมาน ได้4 เดือนและดูเหมือนว่านานไม่คอยนับวันไม่เคยจะเว้น
เกิดมาเป็นวันละเหมือนดังมีเวร
ลำบากยากเย็นทุกชั่วโมงยาม
พอเดือนที่ห้า เดือนที่ห้าเข้ามาใหม่
ท้องแม่เริ่มใหญ่ ใครๆนะก็ถาม
ๆว่าจะคลอดเมื่อไรทางไทยเนื้อความ
เราไม่รู้จักนามแล้วก็ถามทักทาย
แต่พอคล้อย
โอ้พลิ้วซะเหลือเกินแม่คุณเอ้ย
และเข้าเดือนนั้นที่หก
แล้วว่าเด็กทารกนะก็เริ่มเคลื่อนไหว
ทั้งดิ้นและทั้งดันทุกวันไม่ไหว
ละแม่ไม่สบายละท้องใส่ระบม
ลำบากไม่บ่นและแม่ก็ทนลำบาก
เอาตกทุกข์ได้ยากลำบากสะสม
นาฟังไว้หน่อยอย่าปล่อยให้ลอยตามลม
ได้จงฟังคำคมมอจะพันนา
7 เดือนมาผ่านโนอาการที่กล
เด็กเล็กดิ้นรนเสียจนเลื่อมก็รา
ถึงกับเป็นลมนะแม่ก็ลงทลา
วิ่งเวียนมืดนาใช้ยาประจำ
แม่รักษาท้องไม่คอยป้องกัน
และกลัวบุตรในครรภ์ของแม่จะช้ำ
จะเดินนะก็ดูนะอยู่เป็นนะประจำ
ไม่ให้ถลำนะกลัวหกล้มลง
พอได้8 เดือนพอได้8 เดือนแม่ปวดเหมือนใจตน
ผู้หญิงทุกคนและไม่ค่อยมั่นคง
ลังเล หันและใจหวั่นนะพ่อ
กลัวจะเปลี่ยนปลงชีวิตวายปลาน
แม่ทุกไปทั่ว
เฮ้เฮ้เฮ้โอ้เฮ้เฮ้
แม่ทุกไปทั่วทุกกลัวนะมาคลอด
ทุกกลัวงามปลอดนะจะคลอดกุมาร
ของกษัตริย์เจ้าวัดสมภาร
และทุกหญิงมีคันละไว้วันไม่ไหว
ถ้าคลอดลูกยากลูกรักก็จะช้ำ
และร่างกายร่างกรรมแสนช้ำร่างกาย
แม่แสนจะทุกข์กระวนนะกระวาย
และถ้าคลอดง่ายๆแม่ก็สบายเฮืออุรา
มันลงเรือน้อยลงลอยหันเห
นะอยู่กลางนะทะเลนะพ่อนาคจา
วันข้ามทะเลนะลงสู่เพตรา
และแม่นี้กลัวว่าจะวายชีวัน
ถ้าคลอดง่ายๆ นะแม่ก็ไม่ลำบา
ก็แต่ถ้าคลอดลูกยากลำบากกันทุกทาง
ก อกของมารดาแทบว่าจะพัง
คลอดลูกแต่ละครั้งต้องนั่งโซกา พอได้9 เดือนละปวดเดือนละกันบ่อยๆเจ็บแถวท้องน้อยหน้าแข็งหน้าขาปวดได้ปวดเอาเห็นดาวกลางวันละปวดไหนไม่ทันละปวดทันมารดา เดือนที่9แม่เขาเจ็บท้อง
เจ็บท้องเหรอ
ปวดท้อง
โอ้9 เดือนแล้วหนู
เดือนที่9ละแม่เขาเจ็บท้องร้องมาเรียกพ่อให้ไปตามหมอละคมีและขมานฝ่ายข้างบิดาไม่ช้าอยู่นานเร่งรีบลนดานลุกลี้ลุกลนจากไปรับแม่บอกเหมือนดังไม้มันก่อนออกจากบ้านละพ่อก็จุดธูปบนละผีปู่ผีย่า มาช่วยอีกคนละแล้วจอละดนรีบลงบันไดหวังจะไปรับหมอ ไม่รอรังเมียอยู่ข้างหลังเจ็บมาน่วงไม่หายเจ็บปวดรวดร้าวเจ็บเข้าหัวใจ กระวนกระวายแทบจะสิ้นแรงที่เขาคลอดง่ายก็ไม่ลำบากที่เขาคลอดยากให้เสียวระแยงปวดท้องไม่ออกละเหมือนหอกมาทิ่มแทงฟังหมอชี้แจงเจ็บในอก ถึงยามโปรดไม่จะโกรธจะออกจากครรภ์ของมารดา ก็บังเกิดลมกรรมจวาดมาผ่านพัน ให้ศีรษะนั้นหันลงเบื้องต่ำดังว่าตกเหวลำมันลึกสุดกำหนดได้ร้อยชั่วบุรุษความกลัวของพ่อไม่มีขวัญพ่อก็วาดแม่ก็หวั่นเกรงว่าชีวิตจะวอดวายยิ่งพยายามใกล้ตอนที่ลูกจะคลอดออกจากครรภ์ ลูกก็ออกมาขัดขวางช่องคันรภาดังใครเขาฉุดกุญชรป่าออกจากถ้ำว่ามารดานั้นเคยเจ็บว่ามารดานั้นเคยช้ำพ่อก็คอยลูกคำละมีห่างไกลเนตรถึงว่าแม่จะระเหระวนทนเทเวศแทบจะมรณังแม่ไม่เคยคิดขอเพียงให้ชีวิตลูกน้อยจงคลอดอย่างปลอดภัย